มึงทำยังไงวะบอก 1 2 1 2
คิ้วแตกเพราะปากกาจิ้มตูด
เราหันไปเห็นพอดีอะ100 บาท
ถ้าดูรูปแบบว่ารูปซ้ายล่างจะเห็นชัดเลย
รูปนี้
ไหนอะโฟร์ทไหนอะโฟร์ท
เธอน่ารัก เธอสดใส
นิ้วหาย3 เซน
โฟร์อยู่แล้ว
แล้วแต่เอาตอบผมก็ได้
ทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
เด็กคนนั้นโตมากลายเป็นเธอน้องคนนั้นที่ฉันได้เคยเจอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปและฉันก็ให้เธอทั้งใจ